เอ๊ะสวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะกับพี่หมีเองนะ
โอ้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 เอามา
อ้าวชายเกิลมาทำอะไรนะ
เอา วันนี้ชายก็นัดกับบันนี่ไว้วาดรูปนี่แล้ว
โอ้บันนี่ไม่มาหรอกบันนี่ส่งข้ามานะ
อ่า
ไม่ต้องเป็นห่วงวันนี้เดี๋ยวจะจัดการเองเรามาแข่งวาดรูปกันดีกว่าทุกคนดูซิว่าระหว่างชายเกิลกับฉันใครวาดรูปได้สวยกว่ากัน
เฮ้ยที่แท้บันนี่นี่กลัวจริงๆเลยกลัวว่าชายก็จะวาดสวยกว่าก็เลยส่งคนอื่นมาแทนส่งเจ้าหมีมาแทน
<laughs> บันนี่ไม่ว่างนะ
เฮ้ย โอเคโอเคได้เลยจัดไปว่าแต่เราจะวาดอะไรกันดีน่ะ
ตัวแรกเหรอ วาดบันนี่ดีกว่า
เอ้ยวาดบันนี่ฮ่าฮ่าชายก็ต้องวาดสวยที่สุดเพราะชายก็เห็นหน้าบันนี่ตลอด
ได้เลยงั้นไปดูกัน
เอาทุกคนก่อนไปดูทุกคนอย่าลืมช่วยกันโหวตหน่อยนะว่าระหว่างชายเกิลกับเจ้าหมีใครจะวาดรูปบันนี่ได้สวยกว่ากันกด1ชายเกิลกด2เจ้าหมีน่ะ ถ้ากด
มีแน่นอน
ชายเกิลแน่นอนถ้ากดแล้วไปดูพร้อมกันเลย
<laughs> ชายเกิลเธอยังเลือกสีอยู่อีกเหรอ
เอาก็ต้องเลือกสีรอบนี้ชายก็จะทำเป็นสีน่ะ
ว่าแต่จะให้ฉันยืนอยู่อีกนานไหมเนี่ย
เอ๊ะ พูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
เออใช่สินี่ฉันก็คิดว่าเป็นตุ๊กตาบันนี่นั่นเนี่ย
ฉันโดนมัดไว้น่ะ
อ๋อ
อ๋อตายแล้วชายเกิลเธอมัดบันนี่ไว้ทำไมเนี่ย
บันนี่ <laughs> ก็เอามาเป็นแบบก็ต้องอยู่เฉยๆแบบนี้แหละ
ทรมานจังเลยไงรีบวาดเลยเร็ว
เอางั้นมาเริ่มกันชัยก็จะวาดแล้วนะ
อ๋อก่อนอื่นบันนี่
ชัยก็เลือกสีโอ้เทียบสี
ยืนนิ่งๆนะ
แป๊บโอ้สีบันนี่ต้องประมาณนี้
ฉันจะเลือกสีชมพูเพราะบันนี่เป็นตัวสีชมพู
ชม พูนี้ละกันชมพูนี้แหละก็ขยับอีกนิดเน่ใช้ก็ว่าตรงปกได้และ
โอเค ใช่ อันนี้คือหูบันนี่
อันนี้คือหน้าบันนี่
ระบายสีระบายสี
วาดเป็นหัว เชิบมีหูยาวๆเพราะเป็นกระต่าย โอ้แต่หน้าดูไม่ค่อย balance เท่าไหร่ โอ้เห็นไหมแค่มีหูแค่นี้ก็เป็นกระต่ายแล้วน่ะ
ให้ฉันว่าดีกว่าจะเข้าเธอพูดเยอะนะ
โอ้ก็วาดอยู่นี่นาใครว่าไม่วาดล่ะ
โอเคบันนี่ต้องหน้ากลมๆ
เอ๊ะขอเปลี่ยนสีอีกนิดเพราะว่าจะต้องใส่ เสื้อน่ะเชิบเชิบเสื้อเป็นนี้เป็นสีเหลือง นี่ก็ต้องเหลืองนี้เชิบ โอเค เสื้อต้องมาและเชิบโอเค เอ๊ะมาที่ตัวอ้วนน่ะ
งา
<laughs> เธอไม่มีสิทธิ์พูดเพราะว่าวันนี้เธอเป็นคนถูกวาด
ให้ตายเถอะทรมานจังเลยทุกคนรีบโหวตกันเลยบันนี่ไม่ไหวแล้วนะ
กางเกงใช้
บันนี่ได้พูดเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วยตอนแรกชายก็ว่าจะวาดกางเกงมันนี่สีดำแต่กลัวดำแล้วจะมองไม่เห็น
บันนี่กางเกงดำ
เอ๊ะตอนนี้ต้องเอาสีชมพูกลับมาอีกรอบ ชมพูชมพูชมพู ไอเชิบเพิบ โอเคเพื่อที่จะวาดตัว โอ้เพิบ นี่ชายก็วาดเขาโครงบันนี่ ได้ค่อนข้างเกือบครบตัวแล้ว
ฉันก็วาดสวยนะ
เอ้ยเดี๋ยวมาให้ทุกคนตัดสิน ให้ทุกคนตัดสินเลยจะเริ่มตัดสินกันตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ
ฮ่าฉันชนะอยู่แล้วนะ
โอ้ยชายก็ต่างหากชายก็ต้องชนะชายก็จะวาดบันนี่ได้เหมือนที่สุด ถ้าชายก็วาดบันนี่ไม่เหมือนบันนี่คงจะเสียใจมาก ใช่ไหมใช่ไหมบันนี่
งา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 
<laughs> เชิบ โอ้นี่เป็นเขาโครงกระต่ายที่ดีที่สุดที่ชายก็วาด เชิบ
บันนี่ทำตาสีเขียวนะ
นี่เป็นขอบปก แล้วก็ลูกกระตา สีชมพูไปก่อนละกัน เชิบ โอเค
ฉันว่าได้ดีมากเลยนะ
เชิบ เชิบ แล้วมีปากยิ้มยิ้ม เชิบ <laughs> แอบตลกอยู่เหมือนกันจะเดียแต่ว่าก็เป็นกระต่ายแล้วนะ เชิบปากเบี้ยวเล็กน้อย ว้าวใช้ก็ว่าใช้ว่าก็วาดเกือบเสร็จแล้วนะขอเป็นสีอีกทีหนึ่ง
ฉันวาดสวยมากเลย
อี ของเธอลงสีก็แอบเอ๊ะทำไมมันสวยกว่าชายเกิลแต่เถอะสวยกว่าได้ไงกัน โอ้โอ้
จมูกบันนี่ต้องเป็นแบบนี้นะ
ไอ้มีส่วนสีขาวตรงนี้ด้วย นี่ทุกคนมีใครเคยวาดบันนี่บ้างไหม
มีปากแดงๆปากแดงๆ
อ๋อถ้าใครเคยวาดบันนี่ส่งมาให้ชายเกิลดูใน Facebook Page Mind&Nat ด้วยนะชายก็อยากรู้ว่าทุกคนวาดบันนี่เหมือนแค่ไหนกันน่ะ โอ้ <laughs> ชายก็วาดบันนี่ตลกอ่ะ
งาชายเกิลเธอว่าฉันไม่สวยเลยนะ
เฮ้ตลกมาก เออเอ้ย โอ้ เอ๊ะ สวยเหมือนกันนะเนี่ยชายก็ว่าชายก็ต้องเติมตาแต่ว่าชายก็กลัวทำตาเละนะเอาแต่ขอลองเปลี่ยนสีดูสักนิดดูสักหน่อยก็ได้ อันนี้ตาสีเขียว เชิบเพิบเพิบ โอ๊ย เฮ้ยเริ่มเละแล้วหรือเปล่า
สวยมากเลยน่ะ
เอ๊ะ
โอ้ยสวยทั้งสองคนเลยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะโหวตใครดีเนี่ย
ฮ่าฮ่าฉันวาดสวยใช่ไหมล่ะ
ของฉันก็ตั้งหาก ฉันก็กด1เจ้าหมีกด2นะทุกคนตามนั้นเลย เชื่อเพิ่มสีดำสีดำ
ว้าวฉันวาดสวยมาก <laughs> ชอบมากเลยนั่นเนี่ย
เอ้ย
ต่อไปก็วาดเสื้อเอาไม่ใช่ต้องวาดคอก่อน
ชายก็วาดครบเกือบหมดและโอ้ยโอ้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  ไม่นะโอ้ my god บัดดี้เธอจะเสียใจหรือเปล่าถ้าฉันว่าเธอไม่สวยน่ะ
ฉันเสียใจมากเลยชายเกิล
เฮ้ยมันแบบตลกมากเลยน่ะ ฉันว่าเธอได้ตลกมาก โอ้แต่ว่าฉันตั้งใจวาดอยู่นะ โอเค ฉันว่าฉันน่าจะพอแล้วเพราะว่าถ้าละเลงมากกว่านี้ฉันว่ามันอาจจะเละแล้วก็เช่นเดิมตามธรรมเนียมฉันต้องลงชื่อเอ้ยเหมือนมันนี่ใส่เกาะอกเลยบันนี่เธอใส่เกาะอกเหรอเจ้าหมีว่าเธอใส่เกาะอกน่ะ
ฉันกำลังใช้สมาธิอยู่นะ
<laughs> เป็นพวกที่รบกวน เอ้ลงชื่อก่อนเชิบเชิบชายเกิล เจ้าของผลงานชิ้นโบแดง
ฉันบอดำหรอก
โบแดงต่างหาก
บอดำดำดำ
เชิบงาม โอ้ก็สวยอยู่ใครว่าไม่สวย พร้อมฉันก็พร้อมให้ทุกคนตัดสินแล้ว เชิบเพิบเพิบ งานละเอียด เชิบ ก้มวัดกางเกงอยู่เหรอเจ้าหมีน้อย
<laughs> ฉันว่าสวยมากเลยนะ
โอ้ โอ้เหมือนมันนี่มีหนวดเลยน่ะ
มันนี่ไม่ได้มีหนวดนะ
อันนี้แต่ว่าชัยก็ให้คะแนนตาของบันนี่กับเจ้าหมีเต็ม10เลยนะตาอย่างสวยตาอย่างเหมือนตาเหมือนเป๊ะ แววตาบันนี่ชัดๆเลยเขาบอกว่าตาเป็นดวงหน้าต่างของหัวใจ
ตาเป็นประกาย
เฮ้ยตามีแวว
ตาเป็นผัวของยาย
อ๋อพูดไปพอ
ตาเป็นสามียาย
เฮ้ยถูกต้อง เอ้
ฉันว่าฉันวาดสวยมากเลยนั่นเนี่ย
เกือบเสร็จหรือยังเกือบเสร็จหรือยังนะ
ใกล้แล้ว
โอ้โห
ตัดเส้นตัดเส้น
งานคมกริบงานละเอียดงานละเอียดสุด เห็นเจ้าหมีลงเส้นฉันก็ลงสีเพิ่มก็ได้มีเวลาเยอะน่ะ
ว้าว
มีเวลาเยอะก็เติมสีสักหน่อย
สวยมากเลยนั่น
อันนี้มีเวลาเยอะก็เติม
เนี่ย
ฉันก็วาดรอหรอกนะจริงๆไม่ใช่ไม่เสร็จ ทำรอเจ้าหมีน่ะ
โอ้ฉันก็วาดสวยเหมือนกันนั่นเนี่ย
เชิบเชิบเชิบลงสีรอ เชิบ บันนี่ของชายก็ต้องได้คะแนนเยอะที่สุดชัวร์เชิบเชิบเชิบ โอเค
เสร็จแล้ว บันนี่
เสร็จ แล้วชายก็เสร็จแล้ว
บันนี่บันนี่บันนี่
โหวตเลยทุกคน
ว้าฉันชนะแน่นอนเลยนะ
ของชายก็กดหนึ่งชายก็กดหนึ่งมันเลยของบันนี่ของบันนี่ไม่ใช่บันนี่ของเจ้าหมีกดสอง
<laughs> ได้แน่นอนฉันชนะ
เอ้ยเดี๋ยวชายก็จะรอนับคะแนนนะทุกคนช่วยกันโหวตมันหน่อยชายก็ชายก็โหวตชายก็โหวตชายก็ชายก็
ว้าว
โหวตชายก็ชายก็มาเป่าหูทุกคนแล้ว
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆทุกคนเดี๋ยวเอากล้องไปดูใกล้ๆดีกว่า
อ๋อไหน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 
ฉันก็เธออธิบายสินี่คือใคร
ตรงกลางนี้คือเจ้ากระต่ายน้อยบันน
ฉันเอง ฉันเองีบันนี่
่ เอ๊ะ
อันนี้ของใคร
ส่วนนี่เป็นรูปของชายเกิลเองนี่คือบันนี่ของชายเกิล
ใครชอบของฉันก็กดหนึ่ง
กดหนึ่งมาเลยโหวตมาโหวตมาอู้คะแนน
เทียบกับบันนี่เลยนี่เทียบกับบันนี่
แฮะก็เหมือนอยู่นะใครว่าไม่เหมือน
โอเคนี่คือบันนี่
อันไหนดูสิ
และนี่คือของฉันเจ้าหมี
เอ้ย ลายเส้นก็
ใครคิดว่าเหมือนกันกดสอง
ถ้าเหมือนกดสอง
ไว้จะมีกดสอง
ไอเหมือนกดสองแต่ว่าเดี๋ยวนะ
กดสองมันเลย
เดี๋ยวสิบันนี่ไม่มีหนวด
ไม่ได้มีหนวดแต่เธอมองไม่เห็นน่ะ
โอเคถ้าทุกคนโหวตแล้วเดี๋ยวชัยก็จะไปนับคะแนนนะ
ใช่ใช่ บันนี่จะได้ไปสักทีนะ
<laughs> โอเค
ฮ่าฮ่าบันนี่น่ะ